Olight โปรโมชั่นธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เริ่มวันที่ สิบเจ็ด สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวา ส่วนเวลาของการเริ่มโปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่ หกโมงเย็นของวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสอง ตอน สี่ทุ่มนะครับ สำหรับวันและเวลาผมจะแจ้งไว้อีกครั้งหนึ่งใต้คลิปที่ description และ pin comment พร้อมกับ Link สั่งซื้อถ้าเกิดพี่ๆกดเข้าไปซื้อในนั้นได้เลยนะครับ ถ้าดูรีวิวแล้วอาจจะซื้อกัน ตัวนี้เป็น utility knife จาก O Life นะครับ oknife ก็เป็น division หนึ่งที่ทำมีดให้กับ Olight นะครับ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า otacle utility knife นะครับ โดยจะมีขนาดของใบมีดนะครับ ที่เป็นมีด utility ที่เราใช้กันในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นช่างหรือว่าจะเป็นงาน ดี ไอ วาย เป็น เอส เค ทู Steel ซึ่งจะเป็นเหล็กเกรดที่ใช้ทำใบเลื่อยแล้วก็ใบมีดนะครับ ที่ได้รับความนิยมแล้วก็จะมีการลับที่คมกริบรวมถึงความยืดหยุ่นที่ดีด้วย ด้ามเป็น จี สิบ แล้วก็น้ำหนักทั้งหมดเลยอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเจ็ด กรัม หรือว่า หนึ่งจุดหกห้า ออนซ์เท่านั้นนะครับ เป็นพวงกุญแจได้แล้วก็เป็นมีดกึ่งๆแบบสำรองนะครับ ใช้กรีดแพ็กเกจกรีดลังอะไรพวกนี้ได้ otacle Blue นะครับ สีน้ำเงิน สำหรับราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ถ้าพี่ๆสงสัยเนาะ โอเคนะ แกะกล่องมาข้างในนะครับ เราจะเจอกับคู่มือแนะนำการใช้งาน เพราะว่ามันจะมีวิธีเปลี่ยนใบมีดของเขาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวมีดพร้อมกับสารดูดความชื้นมาแบบนี้นะครับผม ขนาดของตัวมีดเนี่ยต้องจัดว่าเป็นมีดขนาดเล็กแหละ เพราะว่าตัวของมีดเองเนี่ยเขาจะมีมิติอยู่ในมือเนี่ย ผมว่าน่าจะประมาณสักสามนิ้วได้นะครับ เดี๋ยวเราลองวัดขนาดดู ประมาณ สาม นิ้วกว่า สาม นิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับ พร้อมกับน้ำหนักที่ไม่ได้หนักเลยที่เขาแจ้งไว้ เพราะว่าฝั่งหนึ่งของตัวด้ามเนี่ยจะเป็นโลหะนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสเตนเลสสตีลไม่ก็ไทเทเนียมอลลอยนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่เรียกว่า จี สิบ นะครับ ซึ่งก็จะให้ความมั่นใจในการใช้งาน เพราะว่าตัว จี สิบ เองเนี่ยมันจะมีลายกันลื่นมาด้วย พร้อมกับเป็นวัสดุที่ไม่ดูดซึมความชื้นและน้ำ ส่วนอีกฝั่งนึงก็จะเป็นแผ่นโลหะนะครับ ซึ่งเขาก็จะทำมาเป็นลักษณะมีลวดลายนะครับกันลื่นที่เป็นลายหกเหลี่ยมเหมือนลายรวงผึ้ง ซึ่งลายนี้นะครับก็จะทำให้มีดเนี่ยดูไม่เรียบแบนจนเกินไป มีสัญลักษณ์ oknife กับ otacle แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับล็อก ซึ่งปุ่มนี้จะอยู่สูงขึ้นมาเหนือด้ามเล็กน้อยนะครับ ส่วนบริเวณด้านบนและล่างเนี่ยจะมีลายกันลื่นจิมปิ้งอยู่ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถจะจับประคองแล้วก็ออกแรงกดหรือว่า control ใบแบบนี้นะครับ ตัวด้ามแบบนี้หรือว่าด้านหลังก็ตาม รวมถึงด้านล่างก็มีเหมือนกันด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของ จี สิบ จะมีการเซาะร่องลดน้ำหนักมานะครับ แล้วก็ลดความหนาของมุมนะครับ ทำให้คนใช้งานถนัดซ้ายเนี่ยผมว่าสวรรค์เลยนะ เพราะว่าจับแล้วมันรู้สึกดีกว่าคนถนัดขวาจับอีกนะครับ ด้านขวามันก็จะแบนแบบนี้ ส่วนบริเวณด้านหน้าของตัวด้ามเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นที่เปิดฝาขวดน้ำโซดาหรือว่าเบียร์นะครับ ก็คือเวลาพับมีดกลับเข้าไปเนี่ยตัวของปลายใบจะไม่ถูกยื่นออกมาแล้วมันจะไม่รบกวนการงัด เวลาเรางัดก็จะใช้อันเนี้ยงัดขึ้นได้นะครับ แล้วก็มีดเล่มนี้ไม่สามารถขึ้นเครื่องได้นะครับ บางคนบอกเออเป็นพวงกุญแจอะไร คือถ้าถอดตัวใบออกเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจเลยว่ามันขึ้นได้หรือเปล่า ส่วนท้ายเนี่ยจะมีประแจนะครับสำหรับขันเป็นหกเหลี่ยม ทำหน้าที่เป็น lanyard ด้วยนะครับ คือถ้าห้อยกุญแจรถกุญแจบ้านโดยไม่ต้องขึ้นเครื่องอะนะ หรือห้อยคอก็ได้ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น flat head ก็คือเป็นไขควงแบน สามารถจะใช้ไขขันอะไรที่ไม่เล็กมากนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นไฟฉายติดปืนนะครับ หรือว่าจะเป็นงานซ่อมบำรุงฉุกเฉินด่วนๆก็อยู่ที่ประมาณ ตรงนี้นะครับ วัสดุก็จะเป็นโลหะ น่าจะเป็นสเตนเลสแหละ เดี๋ยวผมจะลองใช้แม่เหล็กดูดดูนะครับ อ่านะครับ วัสดุเป็นสเตนเลสแน่นอนนะครับ ถ้าดูดแบบนี้ เพราะไทเทเนียมมันจะไม่ดูด ผิวก็จะทำ stonewash มาดูดีเลย เหมือน เหมือนน้องหมาเลยไหม หน้าหมาแล้วขา แล้วก็ตัวหลังมัน ส่วนการกางใบมีดออกก็คือ ก่อนเราจะดันตัวใบมีดออกเนี่ย ด้านหลังจะมีตัวล็อกบาร์นะครับ ซึ่งต้องหมุน ปลดล็อกในลักษณะนี้ก่อนนะครับ ขวางมันก็จะดันไม่ออก อันนี้มันจะขนานและ คราวนี้ด้านนี้ก็จะมีปุ่มนะครับ ก็กดลงไปก่อนแล้วค่อยดันนะครับ ถ้าดันตรงๆเลยไม่ออกนะครับ มันจะติด ต้องออกแรงดันเยอะกว่าปกติ ก็ต้องกดลงไปหน่อยนึงแล้วดันนะครับ โดยมีดเนี่ยจะมีตำแหน่งล็อกอยู่หลายตำแหน่งด้วยกันนะครับ หนึ่งตำแหน่งตามรูที่เขาบากไว้เลยนะครับ สองตำแหน่งนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม เก็บกลางนิดนึงแล้วกลางสุดนะครับ ซึ่งใบก็จะยื่นออกมาแบบนี้ ตัวใบเนี่ยก็เป็นใบมีดที่หาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับ ในร้านขายฮาร์ดแวร์ เช่น Home Pro หรือว่าจะเป็นออนไลน์ก็ตาม หน้าตาของใบจะเป็นใบหน้าตาแบบนี้ครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ตัวอย่างนี้เป็นสแตนลีย์นะครับ โดยจะมีปลายใบที่แหลมแล้วก็กดต่ำลงทำให้เจาะตัดกรีดได้ง่ายนะ แล้วเวลามันหักไม่คมเนี่ย พี่ๆก็สามารถจะถอนสกรูออกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงใบมีดออกมาแล้วเปลี่ยนด้านแบบนี้นะครับ ได้ก็ติดตั้งประมาณนี้เลย ผมจะไม่ไขให้ดูนะ เพราะว่ามันยุ่งยากนะครับ มันต้องไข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 ออกมา แล้วก็เอาตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็นปุ่มเลื่อนตรงนี้นะ เป็นพลาสติกนะครับ กดลงไปแล้วก็เลื่อน คือเลื่อนตรงๆเนี่ยมันจะไม่มานะครับ ต้องกดลงไปหน่อยนึงแล้วก็เลื่อน มันถึงจะขยับนะ จะเห็นว่าด้านหลังก็จะมีปลายของใบถูกซ่อนอยู่ในด้ามแบบนี้นะครับ แล้วเวลาจะล็อกก็พี่ๆก็สามารถที่จะหมุนล็อกนะครับ ที่บริเวณท้ายนะครับ ตอนที่มันกางออกมาแล้วมันจะล็อกไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดพี่เก็บแบบเนี้ยนะครับ สุด พี่สามารถที่จะล็อกเอาไว้ไม่ให้มันยืดออกมานะครับ มันก็จะดันไม่ออกแล้ว ไม่มาแล้ว มันออกมาแค่นิดเดียว นะครับ มันจะขวางไว้ตามนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ คือมันจะขวางๆหน่อย ฝืดๆหน่อย แน่นๆนะครับผม นี่นะ ก็ ล็อก ล็อกไว้ตึกนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าพี่ๆชื่นชอบอตัวอุปกรณ์ ที่พกพาง่ายนะครับ ขนาดน้ำหนักก็เบา แล้วก็เป็นมีด utility อ่ะ เหมาะสำหรับกรีดแพ็คกรีดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองดูเจ้าตัวนี้ก็ได้ เป็นมีดขนาดเล็กที่ น่าจะมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันไม่มากก็น้อยนะครับผม เป็นไขควงประแจ เป็นหัวแบน แล้วก็เป็นมีด utility ได้ด้วยนะครับผม เราเจอกันใหม่episode หน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ช่วงรายละเอียดโปรต่างๆ ผมแจ้งไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment ราคาก็มีลิงก์ก็มีนะครับ กดเข้าไปได้เลย ตัวนี้จะอยู่ใน playlist Olight แล้วก็ Sharp หรือว่าจะเป็น Urban Carry หรืออะไรแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี HEBI out.